こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มนะครับ buff เนาะให้ได้ Almighty นะครับทั้ง 2 ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตงจินวูหรือว่าโกโจนะครับพี่ได้เตรียม reroll มาไว้แล้วนะ ประมาณ 2,000 กว่า roll เนาะถามว่าพี่เอา reroll พวกนี้มาจากไหนนะครับเห็นพี่ไลแล้วแบบพี่เกลือไป ก็เติมมาจากร้านนี้เลยครับ
ร้าน KawiP Shop ร้านบริการจำหน่าย gem และ reroll map Anime Defenders แถมยังมีตัวละคร Mythic Shiny และตัวรับ Secret หลากหลายราคาให้เราเลือกซื้อกันได้เลย พร้อมยังจำหน่ายไอเทมต่างๆใน map อีกด้วย ส่วนใครที่เล่น map Blox Fruits หรือ map Toilet Tower Defense นะครับ ก็มีบริการจำหน่ายด้วยเช่นกัน และยังมีบริการซื้อขาย map อื่นๆใน Roblox อีกเพียบ ร้านดีตอบเร็วรับของทักหน้าแฟนเพจได้เลย ไม่บิดไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับเอาจากโกโจก่อนเลยแล้วกัน ไปเลยนะครับ พี่จะยัดไปเลยประมาณ 2,000 โลนะ มีหน่วงๆนิดนึงหน่วงๆนิดนึง ก็สุ่มไปชิวๆเลยครับ ช่วงแรกพี่คิดว่าอาจจะประมาณสัก200-300หรือเปล่ามาอะไรอย่างนี้ แต่เซิร์ฟมันหน่วงมากเลยนะ ไปรัวๆ2,000 โลนี่เหมือนจะเยอะนะทุกคน แต่มันหมดเร็วมากแต่ก็สุ่มไปเรื่อยๆครับโหได้สมองมาอีกแล้วอะไม่เอาหนึ่งโอ้โหอันนี้เกลือมากเลยนะโอ้โหสมองเอ้ยเดี๋ยวอเดฟปะเนี่ยอารมณ์มาแบบเดียวกับอเดฟเลย เหมือนกันเป๊ะรองเท้าเราไปแล้ว200โลอู้200กว่าโลมาอีกแล้วเราหมุนเมาส์สุ่มแบบเออุ้ยไม่ดีจะ200โลแล้วปุ๊บปุ๊บอุ้ยอเดฟมาอีกแล้วไอ้สมองเนี่ยพี่จะเรียกว่าอเดฟแล้วกันนะไปพี่กดรัวๆเลยปุ๊บมันหน่วงนะทุกคนเหมือนเซิร์ฟมันหน่วงเนาะอุ้ย 0.8 ฮะโอ้โหไม่อยากได้เลยแต่เราต้องเอา Almighty เท่านั้นยังไงก็ต้อง Almighty เท่านั้นนะนะโอ้บ๊อบเดิมไปรัวๆไปรัวๆต้องได้แล้วไหมโอ้เกลือเดี๋ยวทำอย่างนี้เกมเราก็เล่นเกมนายมานานขอ Almighty อีกสักตัวจะเป็นอะไรไปจังอุ้ย Almighty ว้าว Oh my god yes ภายใน400 โลโอ้โหทุกคนดวงดีมากโอ้ my god สุดยอดโอ้โหอุ้ยอันนี้คือเซิร์ฟน้องผมนะครับใครอยากจะมาสุ่มเซิร์ฟนี้นะครับพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะแนะนำนะครับมาสุ่มเซิร์ฟน้องพี่ได้เฮ้ยเซิร์ฟดีจริงทุกคนลองได้ลองได้พี่แนะนำเลยมาเซิร์ฟพี่มาโอเคครับผมมาสุ่มโกโจกันต่อนะรีจาก Requiem เลยแบบต่อเนื่องเลยไป Requiem ไม่เอาแล้วพี่ต้องการ Almighty เท่านั้นโอ้โหแบบมาอย่างนี้คือโล่งใจเลยแต่ขออีกสักตัวได้ไหมเซิร์ฟน้องพี่มันดีจริงหรือเปล่าพี่ก็อยากจะลองดูว่าเซิร์ฟน้องพี่เนี่ยมันดีจริงไหมก็สุ่มไปเลยครับโอ้ตอนนี้คือยิ้มหวานเลยนะคือเอาคืนไปสักแบบ500เลยไหมอ่ะเอาคืนไปเลยได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบมาให้พี่สักตอนที่มันเหลือสัก 1,000อะไรเงี้ยก็ได้นะ ไม่ดัดเริ่มให้มือมาแล้ว มาฮะยังไงก็ต้อง Almighty เท่านั้นนะไอ้ซงจินวูเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว มันจะมี buff ซ้ำกันไหมเนี่ยพี่คิดว่าแบบนี้นะครับไม่มี buff ซ้ำกันนะเท่าที่พี่แบบลองสุ่มมาเรื่อยๆมันจะไม่มี buff ซ้ำกันนะฮะก็คือได้ Almighty ก็คือได้แค่อันเดียวอะไรเงี้ยถ้าดีสุดก็ได้ Requiem มาด้วย ตอนนี้เราก็มาครึ่งยังไม่ครึ่งไหมอันนี้ก็แบบ ครึ่งหนึ่งของ 1,000 แล้วแล้วกันสุ่มมา500 roll แล้วนะ ได้ Almighty มาตัวหนึ่งแต่แค่นี้มันไม่พอหรอกนะ เฮ้ยมันหน่วงมากเลยอ่ะทุกคนเหมือนเซิร์ฟมันแบบเขาเรียกว่าอะไร มันเต็มไปด้วยดวงหรือเปล่าเซิร์ฟนี้ทำไมมันหน่วงจัง หน่วงมาก เรามา600แล้ว600 roll ก็ยังดีนะ ยังไม่เห็นอะไรอุ้ยเหลือง double เหลืองเลย double ไม่ดีเท่าไหร่เลยอะ ขอ Almighty ซงจินวู unique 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 หรือว่าดวงพี่มันไปตกกับโกโจวะโกโจ2 ID แล้วนะ unique ซงจินวูขอเถอะนะ แปลว่า reroll จากร้านกวิปช็อปนี้คือดีจริงๆนะฮะไป โห buff ตาเอ้ยแต่ buff ตามาอย่างงี้มีทรงนะมีทรงแบบอาจจะออกมาอะไรเงี้ย แต่โกโจไม่ใช่แต่ทรงจินวูนี่มันกินเยอะจริงนะเนี่ยเองเริ่มจะเยอะเกินไปแล้วพี่พูดเล่นได้ไหมอ่ะเหลือพัก1,000 <laughs> 1,000ได้ไหมขอเหลือ1,000ได้ไหมเอาไปสุ่มตัวอื่นได้ไหมได้ไหม ขอแล้วนะอันเนี้ย <laughs> ต้องสาธุร้านกวิปช็อปไปส่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยโซนิกมา แต่ buff แบบท้ายๆไม่ค่อยออกเลยนะทุกคนแบบ 0.8 Requiem เนี่ยไม่เห็นแล้วนะตอนเนี้ยคือพี่สุ่มไม่ได้เลยนะ Requiem แต่อย่าพูดถึงมันเลยได้ไหม <laughs> เดี๋ยวมันจะมา โอเคเราจะไม่พูดถึง Requiem เราจะไปแบบต่อจนกว่าจะได้ Almighty โอ้โหไม่ดัดฮะ พยายามเร่งคลิปนะไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปโอเคก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยฮะ หรือว่าพี่ต้องย้ายเซิร์ฟหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันรู้สึกว่ามันแบบเกลือๆแล้วอ่ะทุกคนโดนไปเยอะแล้วนะเนี่ยถ้าหมดไปเหลือ900นี่ก็ประมาณเกือบพันแล้วปะเกือบพันแล้วนะของทรงตัวเดียวเนี่ยทรงเองจะกินเยอะเกินไปแล้ว ทรง ไปกันต่อปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ไมดัสมาบ่อยมากไมดัส เอาไม่ตีอีกสักตัวไปถือว่าให้กำไรผมหน่อย เอามาพิสูจน์เลยนะครับว่า ร้านกวิปผมเนี่ย reroll เขาจะดีจริงหรือเปล่าคือ 2,000 roll จะได้ Almighty 2ตัวเลยไหมหรือยังไง ยังไงก่อน แรกๆดีหลังๆนี่แปลกๆอะนะแปลกๆ แปลกๆเอ๊ะถ้าเหลือสัก500ผมไม่ได้ผมจะลอง re เซิร์ฟดูนะทุกคน แบบเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นศูนย์เป็นศูนย์ <laughs> ใครมีสูตรอะไรแนะนำพี่มาได้นะครับเผื่อพี่ จะมีตังค์นะฮะมาสุ่มเพิ่มอีกนะ แนะนำมาได้แนะนำมาได้ นี่ ก็ไปเรื่อยๆอ่ะไปแต่เซิร์ฟหน่วงมากเลยนะหรือว่ามันเป็นสูตรวะ เซิร์ฟหน่วงอย่างนี้หรือว่ามันเป็น สูตรของเกม เป็นแผน บ้าบอ ว่า <laughs> อุ้ย ทุกคนมันเริ่มแบบไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะเนี่ยตอนเนี้ยแบบ มันกินไปเยอะแล้วอะดูดิ มันกินไปเยอะแล้ว มันเอาผมหมดแล้วผมกดรัวๆเลย เฮ้ย Almighty ตัวที่2 My God เอ้ย เวอร์อันนี้เวอร์จริงเอ้ยทุกคนอันนี้เวอร์มากอันนี้เราโดนไปแค่ 1,400 โลนะครับแปลว่า reroll ร้าน KawiP Shop เนี่ยดีจริงๆนะทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับผมเขาจะได้จ้างพี่ต่อ <laughs> โอเคเอ้ยคือร้านเขาดีมากเอ้ย reroll oh my god เราเสียไปไม่กี่โลเองเราเสียไปแค่ 1,400 โลพี่ไม่คิดว่าจะได้จริงๆนะเนี่ยอุ้ยเวอร์จริงครับเวอร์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 มากโอ้โห reroll ที่เหลือนี้พี่ควรจะสุ่มต่อหรือพี่ไปรอตัวอื่นดีวะพี่รอตัวอื่นดีกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ BC เขียนตัวอื่นเดี๋ยวพี่มาสุ่มต่อนะครับทุกคนโอเคครับก็ผลประกอบการที่เราสุ่มมานะครับ 2,000 โลเอ้ยไม่ใช่สิ 1,400 โลนะครับก็ได้ Almighty มาทั้ง 2 ตัวเลยนะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะครับหรือว่า reroll เขาดีอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะฮะแต่ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับว่าพี่ดวงดีแค่ไหนนะฮะใครอยากจะลองนะครับเข้ามาสุ่มเซิร์ฟเหมือนพี่เนี่ยก็เข้ามาได้นะครับผมพี่จะแปะลิงก์เซิร์ฟตรงนี้นะไว้ใต้ description เลยสามารถเข้ามาได้นะครับโอเคครับก็ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย